ดีไซน์ภายนอกของนาวาร่า 2025 ถูกออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดกระจังหน้า V-Motion ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและขอบโครเมียมเข้มเพิ่มความดุดัน ด้านในตกแต่งด้วยลวดลายตาข่ายแบบ 3 มิติที่ให้ความรู้สึกแข็งแรง พร้อมโลโก้นิสสันขนาดใหญ่ตรงกลางไฟหน้าแบบ LED Matrix ที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน พร้อมไฟส่องสว่างกลางวันดีไซน์ใหม่ที่เป็นเอกลักษณ์รูปตัว C ที่ดูทันสมัยและโดดเด่นในทุกมุมมอง ด้านกันชนหน้ามีการออกแบบให้มีมิติและกล้ามชัดเจนเพิ่มความบึกบึน ส่วนด้านข้างตัวรถเส้นสายคมเข้มตั้งแต่ซุ้มล้อหน้าไปจนถึงด้านท้าย ทำให้ตัวรถดูมีพลังและสมส่วนล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ให้ภาพลักษณ์สปอร์ตแต่แข็งแกร่ง ส่วนด้านท้ายไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้นาวาร่าที่เด่นชัดอยู่ตรงกลางฝากระบะ ห้องโดยสารภายในของนิสสันนาวาร่า 2025 ถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นเพื่อให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่ในรถ SUV ระดับหรู การตกแต่งใช้วัสดุคุณภาพสูงตั้งแต่แผงคอนโซลประตูไปจนถึงเบาะนั่งที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ เบาะนั่ง Zero Gravity ที่นิสสันพัฒนาให้ช่วยลดความเมื่อยล้าแม้ขับทางไกล ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวา ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และช่องชาร์จ USB ทั้งแบบ A และ C เพื่อรองรับอุปกรณ์ยุคใหม่หน้าจอ Infotainment กลางขนาด 12.3 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงคมชัดรอบทิศทาง ระบบมาตรวัดดิจิทัลขนาด 7 นิ้ว หลังพวงมาลัยสามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการขับขี่ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมัน หรือระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่หุ้มหนังจับถนัดมือพร้อมระบบปรับระดับได้ทั้งสูงและลึก ช่วยให้การขับขี่สะดวกสบายมากขึ้น การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้รับการปรับปรุงใหม่หมด โดยใช้ฉนวนกันเสียงรอบคันรวมถึงกระจกแบบ acoustic glass ที่ช่วยลดเสียงรบกวนจากภายนอกทำให้นาวาร่า 2025 ขับขี่ได้อย่างเงียบสงบและผ่อนคลายกว่าที่เคย ในด้านสมรรถนะนิสสันนาวาร่า 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.3 ลิตรให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิดมหาศาลกว่า 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองนุ่มนวลและแม่นยำขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่ที่สามารถเลือกได้ตามสภาพถนน เช่นโหมด Eco โหมด Sport และโหมด Off-road ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4WD ที่มาพร้อมระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้า ทำให้สามารถผ่านอุปสรรคบนเส้นทางทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ ช่วงล่างด้านหน้าแบบอิสระปีกระหนกคู่และด้านหลังแบบคอยล์สปริงพร้อมช็อคอัพที่ปรับจูนพิเศษให้ทั้งความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนที่ยอดเยี่ยม สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แนวลุยนาวาร่า 2025 ยังมีรุ่น Pro -4X ที่มาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษเพิ่มความดุดันทั้งภายนอกและภายใน ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าและกันชนดำด้าน ล้ออัลลอยสีดำขนาดใหญ่บันไดข้างพร้อมสัญลักษณ์ Pro -4X และคิ้วล้อดีไซน์พิเศษส่วนภายในตกแต่งด้วยโทนสีดำเดินด้ายแดง